สวัสดีค่ะร้านป้าอ้อมซักอบรีดนะคะ
ปาติโท
สำหรับวิดีโอนี้นะคะทางร้านก็จะมาสอนผูกเนคไทนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผูกกันได้เลยค่ะอันดับแรกนะคะก็คือก่อนที่จะผูกนะคะให้คุณผู้ชมนะคะติดกระดุมทุกเม็ดแบบนี้ก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะก็คล้องเนคไทเข้าไปที่คอได้เลยค่ะ
ยาวไป
ก็คือให้ฝั่งที่มีขนาดใหญ่นะคะอยู่ฝั่งขวามือนะคะฝั่งที่มีขนาดเล็กนะคะก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะหลังจากนั้นนะคะก็เริ่มผูกได้เลยค่ะให้คุณผู้ชมนะคะ ผ้าเส้นใหญ่ทับเส้นเล็กแบบนี้นะคะ โดยให้เหลือฝั่งที่มีขนาดเล็กนะคะไว้แค่นี้ก็พอนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ดึงฝั่งที่มีขนาดใหญ่นะคะอ้อมมาด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วสอดขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วดึงนะคะก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะก็คือเส้นที่มีฝั่งที่มีขนาดใหญ่นะคะก็จะอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ แล้วนะคะ ให้ใช้มือซ้ายนะคะจับฝั่งที่มีขนาดใหญ่นะคะ อ้อมมาข้างหน้านะคะ แล้วอ้อมมาด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้ว ดึงขึ้นมาข้างบนแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้
ยาวไป
นำฝั่งที่มีขนาดใหญ่นะคะสอดลงไปในรูแบบนี้นะคะ แล้วดึงนะคะ แล้วก็จัดให้เป็นระเบียบนะคะก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ดึง ฝั่งที่มีขนาดเล็กนะคะ ลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยๆจัดนะคะให้ตัวเนคไทนะคะมาอยู่ที่ปกคอเสื้อนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จัดให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนบริเวณปลายนะคะ ฝั่งที่มีขนาดเล็กนะคะก็ให้เก็บเข้าไปในช่องที่มีในช่องที่ใช้สำหรับเก็บนะคะ แค่นี้ก็จะได้การผูกเนคไทที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
จังแมน
สำหรับวิธีการผูกเนคไทก็จบเพียงเท่านี้ขอให้คุณพระคุ้มครองนะคะสวัสดีค่ะ
สวดสวด